สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้องต่อแบรนด์ HIKOKI อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับ เครื่องเจียร์นะครับ 4 นิ้ว นี่ ตัวนี้เลยนะครับ กำติดปล่อยดับนะครับ ตัวนี้ มอเตอร์ brushless สามารถนำเข้าโรงงานที่มีน้ำมันไร้แป้งถ่านได้ครับตัวนี้ไร้แป้งถ่านนะครับ ใช้ไอสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเจียร์ 4 นิ้วนะครับ วัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับ รอบอยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless ใส่ใบนะครับ ใบ 4 นิ้วครับ ตัวนี้ ดีไซน์สวยนะครับ ตัวนี้พลาสติกเกรด A นะครับ มาตรฐานญี่ปุ่น ตัวนี้นะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ถ้ามันเสียหรือว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาสามารถส่งซ่อมได้ที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ และสำหรับตัวที่ 2 นะครับ เป็นเครื่องเจียแกนนะครับ ตัวนี้ วัตต์อยู่ที่ 570 ครับ รอบอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้เอาไว้เก็บพวกงานรอยเชื่อมเหล็กทั่วไปอะไร